ได้แล้วได้เยอะเลยโอ้ย มังคุดสามโล เงาะสองโล กินผลไม้ค่ะ กินผลไม้ยังไงให้คุ้ม ก็คือกินตามฤดูกาลนะคะ วันนี้เราจะมากินมังคุด แล้วก็เงาะ ล้างก่อนนะ ไม่ได้กินเงาะนานมากแล้วปีนึงกินครั้ง มีมดอ่ะอันนี้มังคุดค่ะ ไม่ค่อยชอบมังคุดแต่ว่าเดี๋ยวมันถูกก็เลยอยากกิน กินได้ ก็กินทั้งเม็ดใช่ไหม แม่กำลังส่งลำไยมาให้นะคะ ยังไม่ถึงเลยสามวันไม่รู้ได้กินวันไหนแล้วก็จะดีหรือเปล่าไม่รู้ เริ่มคิดถึงลูกแล้ว เงาะอร่อยกว่า เราชอบเงาะมากกว่า ชอบกินเงาะมากกว่าค่ะทุกคน เงาะอร่อยมาก อร่อยมาก ฉ่ำๆเลย